ในเมืองกรุงเทพนะครับมีวัดเก่าอยู่หลายวัดเป็นวัดที่รับการบูรณะมาแต่ในยุคแต่ละสมัยบางวัดก็ทราบประวัติความเป็นมาว่าใครเป็นผู้สร้างและบางวัดเองนะครับก็ไม่มีหลักฐานว่าถูกสร้างมาในยุคสมัยใดซึ่งก็ทำได้แต่เพียงสันนิษฐานจากหลักฐานที่ปรากฏในศิลปะประติมากรรมซึ่งก็ต้องใช้ความรู้เฉพาะทางเป็นอย่างมากเลยครับ
เทวดา
ผู้หญิงผู้ชายลุงเนี่ย
ผู้ชายเยอะ
ผู้ชายเหรอฮะ
นุ่งผ้าจุกระเบน
นุ่
เสื้อใส่
งผ้าจงกระเบนด้วยสีอะไรฮะ
สีคล้ายๆลูกว่า
ลูกว่า
มีหลายองค์
ผมขนลุกตลอดเวลาให้ลุงนะ
ผมมาแล้วองค์อยู่ก่อนมาที่ผมมาอยู่หลายองค์หลังนั้นสามน้ำห้าสี่
เหรอ มาอยู่หลายองค์แล้วเหรอ
เยอะ
นี่ผมขนลุกตลอดเลยเดินผ่านตรงเนี้ย
ก่อนมีผู้หญิงคนนี้นั่งอยู่ตรงนี้คนชื่อ มณฑาทัดดอก
ชื่อมนทา
ทัดดอกจำปา
และวัดนี้นะครับผมก็ดูเหมือนว่าเป็นวัดที่ถูกสร้างขึ้นโดยไม่ทราบประวัติอย่างแน่ชัดแต่ก็รับการบูรณะมาในครั้งอดีตเป็นวัดที่มีความสวยงามเช่นกันครับและชื่อวัดแห่งนี้ก็ถูกตั้งขึ้นจากสภาพสิ่งแวดล้อมนะครับที่ครั้งหนึ่งนั้นเคยมีต้นจำปาเกิดขึ้น
คือจะไม่เหมือนกับวัดที่ มีโบสถ์ที่จะมีจิตรกรรมฝาผนังเนาะ แต่อันเนี้ยจะเป็นลักษณะเป็นแผ่นผลงานนะครับซึ่งก็จะมี ขนาดระดับหนึ่งแล้วก็เนี่ยจะเป็นเหมือน เป็นชามกระเบื้องนะครับผมที่ถูก ประดิษฐ์ขึ้นมาแต่ว่า เป็นเรื่องราวของอะไรเอ่ย นะครับก็เหมือนกับอันนี้เหมือนเล่าเรื่องของธรรมชาตินะ มีก้อนหินมีท้องภูเขามีท้องฟ้า มีทะเลมีเรือนะครับอันนี้สื่อนัยยะอะไรก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าตรงนี้จะมีผลงานแบบนี้ นะครับรอบเลยนะอยู่ข้างใน นะครับ
และที่ชุมชนบ้านจำปาแห่งนี้นะครับได้ขึ้นชื่อว่าเป็นถิ่นของศิลปะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเจ้าแห่งความสำเร็จเจ้าแห่งคุณความดีเป็นเทพบรมครูทางนาฏศิลป์ซึ่งนั่นก็คือเศียรพระพิราพครับซึ่งก็ถือว่าหากใครที่ได้มาน้อมครูที่เศียรพระพิราพนี้จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองในอาชีพอย่างมาก
คือในวัดเนี่ยเขาจะมี ประติมากรรมที่จะเป็นแบบสอนธรรมอยู่นะ ซึ่งก็เป็นภูมิปัญญาของอดีตนะครับผมซึ่งก็จะ สร้างขึ้นอย่างเงี้ยเหมือนจระเข้นะเนี่ยเราเดินมาถึงตรงบริเวณเป็นหลังคาของวิหารคดนะ ป้ายบอกว่าเป็นบ่อน้ำมนต์อายุกว่า100 ปีที่น้ำเนี่ยไม่เคยแห้งนะครับเป็นเจดีย์กลางบ่อที่บรรจุอัฐิหลวงปู่มหาโต๊ะวัดเลียบ ท่านมีอาคมรักษาโรคเจ็บป่วยด้วยน้ำมนต์ เนี่ยตรงเนี้ย นี่ก็เป็นสระขนาด ใหญ่ระดับหนึ่งเลยนะ เป็นบ่อน้ำนะครับที่มีตรงกลางก็จะเป็นที่บรรจุอัฐิหลวงปู่
สถานที่แห่งนี้คือวัดจำปากรุงเทพมหานครครับ ต้องบอกว่าวัดจำปาเป็นวัดเก่าแก่นะครับที่ถูกคาดการณ์ว่าวัดน่าจะสร้างมาตั้งแต่สมัยอยุธยา เพราะวัดมีอุโบสถหลังเก่าทรงวิลันดา เป็นวัดที่ตั้งอยู่เขตตลิ่งชัน ริมคลองบางระมาด มีชุมชนที่เก่าแก่ที่เต็มไปด้วยงานศิลปะหลากหลาย ซึ่งนั่นก็คือชุมชนวัดจำปา หรือชุมชนเกาะศาลเจ้านั่นเองครับ
สวัสดีนะทุกคนนะที่กำลังรับชมนะฮะช่อง MIXMU พาเพื่อนเที่ยวนะวันนี้ผมก็พาทุกคนนะครับมาเยือนกันที่วัดจำปานะครับผมที่แขวงบางระมาดเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานครนะฮะวัดนี้เป็นวัดเก่าแก่นะครับอีกหนึ่งวัดนะฮะที่มีอะไรหลายอย่างนะที่น่าสนใจนะวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะมาทำความรู้จักกับวัดจำปาแห่งนี้นะครับผมแล้วก็จะเข้าเยี่ยมชมนะครับสถานสถานนะครับหลายๆอย่างนะฮะความเก่าแก่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นโบสถ์นะครับเก่ามากเมื่อกี้เดินผ่านมานี่คือแบบขนลุกเลยนะคือ เราเห็นเนี่ยบางทีเห็นในรูปภาพอะไรเนี้ยมันก็ยังแบบไม่ได้อินพอนะแต่เราพอเข้าไปใกล้ใกล้ชิดอะและเห็นแบบด้วยตาเราเองเนี่ยรู้สึกว่ามันมีความเก่าแล้วก็มีความแบบ ขลังนะฮะสิ่งที่ถูกปลูกสร้างมาตั้งแต่ในยุคโบราณ200กว่าปีนะครับผมก็ปัจจุบันนี้ก็ อยู่ให้เราได้เข้ามาเยี่ยมชมนะฮะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะไปดูบรรยากาศนะครับของโบสถ์โบราณพร้อมๆกันนะครับเพราะที่นี่นะครับไม่ธรรมดานะครับถ้าพร้อมแล้วไปครับผมไป
และที่เรากำลังจะเข้าไปตรงนี้นะครับเป็นอุโบสถเก่าที่มีสถาปัตยกรรมทรงวิลันดา เป็นการก่ออิฐถือปูน โดยให้ผนังรับน้ำหนักของหน้าบันรวมถึงน้ำหนักของหลังคาทั้งหมดครับซึ่งการก่อสร้างแบบนี้นะครับเป็นสถาปัตยกรรมของช่างชาวฮอลันดาที่เข้ามามีบทบาทในการก่อสร้างในยุคสมัยนั้นครับ
เป็นป้ายบอกนะครับประชาสัมพันธ์ว่าวัดจำปาแห่งนี้นะครับเป็นโบราณสถานเก่าแก่ที่มีมาแต่สมัยอยุธยานะครับผมชมความงามของพระของถ้วยกระเบื้องเคลือบบนหน้าบันอุโบสถหลังเดิมกับหลวงพ่อโชคดีชมจระเข้ตัวยาวบริเวณสันหลังคาวิหารคด เนี่ย นี่ก็คือเป็นไฮไลท์ของวัดจำปา
เรากำลังผ่านซุ้มประตูที่เรียกกันว่าซุ้มหน้านางนะครับที่อยู่รอบอุโบสถ เมื่อเราเข้ามานะครับจะเห็นถึงความเก่าของตัวอุโบสถได้อย่างชัดเจนขึ้นไปอีกนะฮะและแน่นอนครับสิ่งปลูกสร้างที่มีอายุมากกว่า200ปีแห่งนี้ถือว่ามีความสมบูรณ์อยู่มากเลยนะแม้จะเป็นวัดที่ถูกบูรณะมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2365 ในยุคสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยในหลวงรัชกาลที่ 2 และก็ได้รับบริจาคที่ดินส่วนพระองค์นะครับที่ใช้ในการสร้างวัดเพิ่มอีกในยุคสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 3 ครับ และด้านในนะครับก็ยังมีหลวงพ่อโชคดีนะครับเป็นพระประธานบนฐานชุกชีหินอ่อนเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่บันดาลพรนะครับให้คนที่เข้ามาสักการะได้ผลประสบแต่ความโชคดีมีชัย
เหมือนเป็นประติมากรรม นะครับที่อยู่ตรงส่วนด้านบนของ บานหน้าต่าง คือจะไม่เหมือนกับวัดที่ มีโบสถ์ที่จะมีจิตรกรรมฝาผนังเนาะแต่อันเนี้ยจะเป็นลักษณะเป็นแผ่นผลงานนะครับซึ่งก็จะมี ขนาดระดับหนึ่งแล้วก็เนี่ยจะเป็นเหมือน เป็นชามกระเบื้องนะครับผมที่ถูก ประดิษฐ์ขึ้นมาแต่ว่า เป็นเรื่องราวของอะไรเอ่ย นะครับก็เหมือนกับอันนี้เหมือนเล่าเรื่องของธรรมชาตินะ มีก้อนหินมีท้องภูเขามีท้องฟ้า มีทะเลมีเรือนะครับอันนี้สื่อนัยยะอะไรก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าตรงนี้จะมีผลงานแบบนี้ นะครับรอบเลยนะอยู่ข้างใน นะครับ ก็เข้ามาแล้วก็เราก็สัมผัสถึงความแบบโบราณนะฮะเป็นความแบบดั้งเดิมนะครับผมก็จะ มากราบสักการะหลวงพ่อโชคดีนะครับเป็นพระประธานในอุโบสถหลังนี้นะครับผมอุโบสถนี้200กว่าปีแล้วนะทุกคนซึ่งเข้ามาเนี่ยบรรยากาศคือพาแบบ มันก็ตื่นเต้นนะครับกับของที่เป็นของโบราณนะครับที่ส่งต่อมาจนถึงยุคนี้ และยังคงภาพสภาพที่โอเคมากๆเลยนะครับผม อันนี้หน้าบันเรื่องราวของการเสด็จออกผนวดเนาะของเจ้าชายสิทธัตถะนะฮะเพราะว่าเราสังเกตได้ว่าท่านเนี่ยกำลังใช้พระขรรค์นะฮะในการที่จะตัด พระเกศาของพระองค์เองนะครับเพื่อที่จะ เหมือนกับถ้ายุคสมัยนี้ก็เหมือนกับโกนหัวแหละเหมือนละแล้วซึ่งทุกอย่างเลยนะครับก็มีนายชนะด้วยนะมีมะคทกะไม่รู้อยู่ตรงไหนนะแต่นี่ก็คือเป็นเรื่องราวของพุทธองค์นะครับผม ตรงนี้เป็นวิหารคดนะครับ นี่วิหารคดก็จะมีพระพุทธรูปนะครับหลายองค์ที่วางเรียงกันเราจะเห็น หลายๆวัดที่เป็นวิหารคดนะก็จะมีพระพุทธรูปนะครับตั้ง อยู่แล้วก็จะมีชื่อเจ้าภาพนะครับอยู่ใต้ฐาน นะครับแล้วก็มีของคนที่เคยมีชีวิตก็ทำบุญเอาไว้ตรงนี้ทุกคนแต่ว่าเอาเรื่องอยู่นะ พูดง่ายๆก็คือจุดที่ผมมา ตรงนี้นะครับผมก็เหมือนกับว่าเราอะเดินมายังด้านหน้านะครับทางเข้าไปในอุโบสถนะครับอายุกว่า200กว่าปีตรงด้านนี้นะฮะแต่ว่า ในขณะเดียวกันอะสายตานะครับมันก็เลย ดันเห็นในสิ่งที่มันเป็นประตูเนี่ยทางเดียวเนี้ย ทะลุออกไปนะครับ เมื่อไปสำรวจดูแล้วตรงเนี้ย คือเป็นสถานที่เก็บนะครับผมของ เป็นของบรรพบุรุษนะครับผมซึ่งก็ บรรยากาศวังเวงเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะตรงนี้ก็คือมีความ น่าขนลุกเลยบรรยากาศด้านหลังนี่เย็นเย็นแปลกๆแล้วก็มีต้นไม้ใหญ่ๆเยอะนะครับปกคลุมแล้วก็เห็นเป็น เขาเรียกว่าเป็น สถูปนะฮะที่เขาจะสร้างขึ้นมาเอาไว้สำหรับเก็บกระดูกนะครับผมของคนที่เคยมีชีวิตในอดีตนะฮะตรงนี้คือเป็นสถานที่ นะครับเป็นเขาเรียกว่า รวบรวมดีกว่า ก็เป็นของโบราณด้วยนะครับ คือในวัดเนี่ยเขาจะมีประติมากรรมที่จะเป็นแบบสอนธรรมอยู่นะ ซึ่งก็เป็นภูมิปัญญาของอดีตนะครับผมซึ่งก็จะ สร้างขึ้นอย่างเงี้ยเหมือนจระเข้นะเนี่ยเราเดินมาถึงตรงบริเวณหลังคาของวิหารคดนะแต่ว่าจะมีจระเข้ที่ถูกสร้างขึ้นมาแล้วตัวนี้เป็นจระเข้ที่มี ปลาในปากด้วย อันนี้ก็เป็นประติมากรรมที่เอาไว้สอนธรรม
ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าประติมากรรมจระเข้เนี่ยเป็นประติมากรรมที่หลวงพ่อช่วงอดีตท่านเจ้าอาวาสท่านได้สร้างเอาไว้เพื่อเอาไว้เตือนสติพระเณรของวัดเพราะความที่จระเข้เป็นสัตว์ที่กินไม่เลือกอะไรที่เข้าปากก็กินหมดเพราะฉะนั้นการกระทำแบบนี้อาจจะนำภัยมาสู่ตนเองได้ถือว่าเป็นคำสอนที่เตือนใจเป็นคำสอนที่ทรงคุณค่าอย่างมากเลยครับ
อันเนี้ยเขาว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการ สอนพระภิกษุสามเณรนะ อันนี้ที่ผมผ่านมาเมื่อกี้ขนลุกเลย นี่เพราะตรงนี้มันมี รูปปั้นแบบตรงประตูเลยอ่ะนี่ทุกคนดูดิ ผมพาไปดูใกล้ๆพาไปดูใกล้ๆนะ อันนี้เป็นเหมือนอะไรอ่ะตุ๊กตาประติมากรรมอะไรอ่ะท่าเหมือนถือ อ๋อเหมือนเป็นข้างบนเป็น กินรีหรือเปล่าข้างบนเป็นมนุษย์แต่ข้างล่างเนี่ยเป็นเหมือนไก่นะเนี่ยตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณท้ายวัดเลยแล้วลุงเคยเห็นอะไรที่มันประหลาดประหลาดตรงนี้ไหมฮะบรรยากาศ
โอ้เทพเยอะ
เทพเยอะ เดี๋ยวลุงเป็นไรเนี่ยแป๊บนึง
โอ้ท้าวเวสสุวรรณโมทนาพรนะโอ้ทีนี้ก็มีเหล่าเทพเยอะโอ้สาธุโดนพร
อ๋อเทพเยอะ
เทวดา
ผู้หญิงผู้ชายลุงเนี่ย
ใช่เยอะ
ผู้ชายเหรอฮะ
นุ่งผ้าโจงกระเบน
นุ่
เสื้อใส่
งผ้าจงกระเบนด้วยสีอะไรฮะ
สีคล้ายๆลูกว่า
ลูกว่า
มีหลายองค์
ผมขนลุกตลอดเวลาให้ลุงนะ
ผมมาแล้วองค์อยู่ก่อนมาที่ผมมาอยู่หลายองค์อยู่หลังนั้นสามมาสี่
เหรอ มาอยู่หลายองค์แล้วเหรอ
เยอะ
นี่ผมขนลุกตลอดเลยเดินผ่านตรงเนี้ย
ก่อนมีผู้หญิงคนนี้นั่งอยู่นี่คนชื่อ มณฑาพัดดอก
ชื่อมนทา
พัดดอกจำปาแล้วก็หลับตาแล้วนั่งท่องน้ำมันทางอยู่เนี่ย
สมาละหังสมาละหัง
พักเฮ้ยเขามายืนอยู่ข้างหน้าเราแล้วถืออย่างนี้ถือพระขัน
ครับ คือเทวดา
ราชรถ
ราชรถ
แล้วคนถือเราก็ นั่งท่องน้ำมันทางเขาก็มาก็ยิ้มยิ้มแล้วก็ลาดรถเข้าไปม้าสองตัวลาดรถ
มาสองตัวด้วย3 วันไม่กินอะไรเลย
ก็กินกล้วยตาก
กล้วยตากอย่างเดียวไม่หิวด้วยหลังจากนั้น
ไม่หิวก็แปลกเนี่ยพอจุดธูปปุ๊บนั่งหลับตา นั่งไปครบ3 คืนก็กลับมามองเพ่งเห็นนะ
ครับ
เห็นว่าพระเจ้ายังอยู่ในก้อน
มีก้อนหินด้วย
ก้อนหินลอย
ลุงเห็นไหม
โอ้โหท่านี้เลยแล้วตัวเรานั่งวันที่ต้องบอกฟางลั่นทม
ฟางลั่นทม
เนี่ยท่านี้
อยู่ในก้อนหินใหญ่
ก้อนที่ลอยอ่ะ
สาธุครับ สาธุครับลุงทำไมไม่เอาเสื้อผ้าดีๆมาใส่ ฮะ
ก็ทำงาน
อ๋อทำงานก็คือลุย
เลย
และเราก็ได้นั่งพูดคุยกับลุงอยู่พักใหญ่นะครับซึ่งต้องบอกว่าหากใครไปที่วัดนะครับได้พบลุงนะฮะก็เข้าไปพูดคุยได้นะแกคุยสนุกเป็นกันเองครับ
เดินอยู่ท้ายๆวัดก็ เจอคุณลุงเขากำลังกวาด ใบไม้นะครับผมกำลังเก็บบริเวณท้ายโบสถ์ก็มีโอกาสได้พูดคุยกันนะฮะแล้วก็เหมือนลุงเขาก็มีอาการประมาณประหนึ่งว่ามีอะไรบางอย่างนะครับวิ่งเข้ามานะครับแล้วลุงก็บอกว่า มี สิ่งบางอย่างนะที่ดูแลพื้นที่ตรงนี้ไปเข้ามานะครับผมก็เข้ามาอนุโมทนาบุญ ประมาณนี้นะครับตรงนี้ลุงก็กำลังเก็บกวาดใบไม้แห้งอยู่หลังวัดตอนแรกผมก็นึกว่า เอ๊ะไข่นะรู้สึกว่าแกแต่งตัวแบบ มีความเป็นแบบ จะบอกว่าไม่เหมือนชาวบ้านทั่วไปเนาะก็สอบถามแล้วแกว่าแกใส่ชุดลุยมาลุยงานแกใส่ชุดอย่างนี้ไม่ได้เนี่ยมันเปื้อนครับมันจะทำให้แกมันทำงานไม่สะดวกก็เลยเอาชุดลุย นะก็เลยรู้สึกว่าลุงไม่ธรรมดาแล้วนะลุงนิดนะครับผมลุงนิด
ว่ากันว่านะครับบนศาลาการประเรียนหลังเก่าหลังนี้นะครับมีสิ่งของมงคลบางอย่าง ซึ่งก็เป็นที่เคารพของชาวชุมชนวัดจำปาครับซึ่งสิ่งนี้นะครับก็ถูกเก็บรักษาไว้บนศาลานี้ ซึ่งนั่นก็คือเศียรพระพิราพใหญ่ครับ เศียรที่เป็นบรมครูทางด้านศิลปินนาฏศิลป์ว่ากันว่าหากใครทำงานด้านอาชีพเหล่านี้นะครับก็ล้วนจะนับถือท่านเป็นพิเศษ เพราะว่าพระพิราพนั้นนะครับเป็นเทพที่ประทานความสุขความเจริญ มอบความสำเร็จนะครับและก็ยังมีคุณเมตตามหาเสน่ห์อย่างสูงสุดนั่นเองครับ
ป้ายบอกว่าเป็นบ่อน้ำมนต์อายุกว่า100 ปีที่น้ำไม่เคยแห้งนะครับเป็นเจดีย์กลางบ่อที่บรรจุอัฐิหลวงปู่มหาโต๊ะวัดเลียบ ท่านมีอาคมรักษาโรคเจ็บป่วยด้วยน้ำมนต์ เนี่ยตรงเนี้ย นี่ก็เป็นสระขนาด ใหญ่ระดับหนึ่งเลยนะ เป็นบ่อน้ำนะครับที่มีตรงกลางก็จะเป็น ที่บรรจุอัฐิหลวงปู่ นะครับ ตรงนี้หรือเปล่าเป็นที่เอาบ่อเอาน้ำมนต์ แป๊บนึงนะทุกคน อ๋อตรงนี้มีน้ำมนต์ให้เรา ตรงนี้มีน้ำมนต์ให้เราสามารถเอาได้นะนี่ขันอยู่ตรงนี้นี่ ขันตักน้ำมนต์เดี๋ยวผมขอน้ำมนต์แป๊บนึงนะทุกคน ขอชะโรม ก่อนนะครับความสิริมงคลนะฮะ
ด้วยความที่หลวงปู่มหาโต๊ะท่านนะครับมีวิทยาอาคมในการรักษาโรคภัยของชาวบ้านในสมัยก่อน ใครที่เป็นโรคอะไรที่รักษาไม่ค่อยจะหายนะครับก็จะเข้ามากราบท่านให้ท่านช่วยบรรเทารักษา และก็จะหายขาดเป็นอัศจรรย์ทันตาเห็น และบ่อน้ำมนต์นี้เองนะครับก็เป็นบ่อน้ำตัวแทนของหลวงปู่ท่าน เป็นบ่อน้ำมนต์ที่ไม่เคยจะเหือดแห้งแม้จะผ่านระยะเวลามาอย่างยาวนานครับ
และที่คนกำลังเห็นตรงนี้คือเป็นอุโบสถ หลังใหม่และใหญ่มาก ตรงนี้ก็จะอยู่บริเวณด้านหน้าเลยนะ คือถ้าขับรถผ่านมาเนี่ยจะอยู่ตรงข้ามกับ จุดที่เราเข้าไปเมื่อกี้นะตอนนี้ผมก็ ข้ามถนน มาแล้วนะครับ
และนี่คืออุโบสถหลังใหม่ของทางวัดนะครับที่กำลังดำเนินงานก่อสร้าง ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นอุโบสถที่มีขนาดสูงใหญ่มาก
เราขึ้นไป กันที่ ชั้นบน เห็นพุทธรูปที่เราเห็นก็คือมันคือองค์เล็กนะฮะแต่องค์จริงใหญ่กว่านั้นทุกคน โหใหญ่จริงๆใหญ่มากข้างใน
ด้านในมีพระประธานใหญ่ประจำอุโบสถก็คือพระพุทธมหาโชคดี เป็นพุทธรูปที่มีความใหญ่นะครับเหมาะสมกับอาคารอุโบสถ ซึ่งมองเข้าไปต้องตะลึงในความอลังการอย่างมาก และที่สำคัญนะครับก็ยังมีพุทธรูปอีกหลายๆองค์นะครับให้เราได้เข้ากราบสักการะปิดแผ่นทอง ขอพรเสริมสิริมงคลกันอย่างมากมายหลายองค์เลยทีเดียวครับ วันนี้การก่อสร้างยังไม่แล้วเสร็จนะครับ คาดว่าถ้าเสร็จแล้วน่าจะมีความงดงามที่ยิ่งใหญ่กันเลยทีเดียว สำหรับวันนี้การพาเพื่อนๆเข้ามาชมวัดจำปาในเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานครนะครับ ก็คงต้องสิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้ EP หน้าจะพาเพื่อนๆไปที่ไหนกันต่อ กดติดตามไว้จะได้ไม่พลาด เดี๋ยวเราไปด้วยกันอีกครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ